สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กับผม Peun TH คลิปนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นเติมเงิน Year End Top Up ก็คือ เติมเงินนั่นแหละนะครับ ครั้งสุดท้ายสิ้นปีเติมเงินสิ้นปี รายละเอียดเป็นดังนี้ครับ ตัวนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ หลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยนะ คุณจะต้องเติม diamond ผ่านทางเว็บเติมเกมตัวนี้ เท่านั้น เติมทางอื่นไม่ได้นะ ต้องไปเติมใน Windows อ่ะ ไม่ได้เติมในเกม ทีนี้ เขาจะมีราคาที่กำหนดที่คุณจะให้ขั้นต่ำ ว่าเท่าไหร่ จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือ คนที่เติม diamond แล้วกับคนที่ไม่เคยเติมมาก่อน คนที่เคยเติม diamond แล้วเนี่ย จะได้โบนัส diamond 10% ตั้งแต่ diamond ที่เติมเข้าระบบ 15,000 diamond ขึ้นไป จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยเติมเลย ID นี้ไม่เคยเติมเงินมาก่อนเลย แล้วเป็นการเติมเงินครั้งแรกของ ID ก็ถ้า 15,000 diamond จะได้โบนัสอีกเท่าตัว ถ้า 300,000 ก็จะได้อีกเท่าตัว ไม่จบแค่นี้สำหรับคนที่ไม่เคยเติม จะได้ต่อนี้ด้วย นะ ก็คือคุณจะได้ตัวนี้ตัวล่างกับตัวบนเนี่ยเขาจะอธิบายไว้นะครับว่า ถ้าซื้อ 15,000 สำหรับคนที่ไม่เคยเติมนะ แล้วเติมเป็นครั้งแรก ถ้าซื้อ 15,000 diamond รับจริงมันจะเป็น 31,500 หรือถ้าเกิดว่าคุณเติม 300,000 diamond รับจริงจะเป็น 645,000 diamond นะครับ ก็คือตัวนี้ ทีนี้ ก็สำหรับคนที่เล่นเป็นประจำอ่ะ มันก็เคยเติมอยู่แล้ว นะ ส่วนใหญ่ก็จะเติมเข้า ID เด็ก หรือสมัคร ID ใหม่มาปั้นเลเวล แล้วก็เติมตังเข้าไป แล้วก็ให้ตัวเด็กถือ diamond แล้วเดี๋ยวค่อย เผื่อมีโปรโมชั่นที่มัน gift ได้ หรือ อะไรบางอย่างนะครับ พวกโปรโมชั่นหลักๆที่มันเอาไปซื้อแล้วมันเป็นของที่เทรดได้ นั่นแหละ เขาจะไปเติมใส่ ID เด็ก แล้วก็คอยดึงโปรโมชั่นนั้นเก็บไว้ แล้วค่อยโยนพวกวัตถุดิบพวกนี้มาใส่ ID จริงนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะกดเติมเกมนี้ให้ดูนะ กดปุ๊บ มันก็จะมานะที่หน้านี้ มันจะมาที่หน้านี้ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดไปที่ Blade&Soul คุณจะพบว่ามันต้องเติมเป็น shell แล้วมันถึงจะได้เป็น diamond อีกทีหนึ่ง ก็ต่ำสุดจะเป็น 225 diamond แล้วที่ได้โบนัสพิเศษ สมมุตินะผมก็จะกดเข้าไป แล้วต่อไป มันก็จะบอกว่า โอ้ คุณจะเอาเท่านี้นะ คุณต้องเติมเท่านี้นะ นี่ตรงนี้ แล้วก็ กดเข้าไปอีก แล้วก็ชำระเงิน ก็จะเป็น QR code ให้ชำระเงินนะครับ ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เมื่อคุณชำระเรียบร้อยแล้ว เงินก็จะเข้าไปสู่ในตัวเกม เนี่ยจะเป็น Shop with Shopee Pay นะครับ Shopee App ตัวนี้ หรือคุณอยากจะเปลี่ยนครับ เป็นอย่างอื่น เนี่ย อันนี้ Shopee นะ อันนี้จะเป็นพวก True Garena อันนี้เป็น K แล้วแต่สะดวกนะ แล้วแต่สะดวกตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ Year End Top Up ก็ถ้าพูดกันตามตรงหลักๆก็คือตัวนั่นน่ะ ตัวเอาตัวเด็กมาซื้อส่วนใหญ่นะ ก็เอาตัวเด็กมาซื้อ ซื้อให้มันได้เงินคูณ2แล้วไดมอนด์ติดเยอะๆ แล้วก็รอพวกโปรโมชั่นวัตถุดิบ ตอนนี้ยังไม่มีหรอก แต่เดี๋ยวมันก็มีพวกโปรโมชั่นวัตถุดิบ ที่มันส่งเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไม่ขออย่างเงี้ย <coughs> ที่มันส่งเป็นของขวัญได้ครับ แล้วก็ค่อยส่งให้ตัวหลัก นั่นแหละ เพราะว่าตัวหลักมันใครๆก็เติมแล้วอะนะ งั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ